นี่ก็ได้โอกาสมาเคลียร์ของในตู้เย็นอีกรอบหนึ่ง EP 16 แล้ว อันนี้เขาว่าปลาค้าว ปลาค้าวว่าซั่น เขาว่าได้มา คาวก็คาวซั่นนะ <laughs> ปล่อยให้เย็นก่อน ออกมาเก็บกะเพรา กำลังงามเลย มีตะไคร้ พริก ใบมะกรูด กระเทียม พวกนี้แหละ เป็นเครื่องผัด แบบสิผัดกะเพรานะ ผัดใส่หน่อไม้ละ หน่อไม้ต้มใส่ตู้เย็นไว้เยอะอยู่ ปลายังแข็งอยู่เลย บ่ทันได้ละลายดีปานใด แข็ง แข็งโป๊กเลย เขาว่าปลาค้าว โอ้ย บ่แน่ใจคือกัน บ่ค่อยจักปานใด คาวก็คาว อันนี้เป็นไขมันส่วนใต้ท้องมัน หั่นออกแล้วครับ เพราะมันยังแข็งอยู่ บ่ทันได้ละลายดี บ่ทันได้อ่อน เป็นหยังต้องหั่นง่ายอยู่ ยังแข็ง <laughs> ยังแก่นอยู่ หั่นพอดีคำ ผัดใส่กับหน่อไม้ เดี๋ยวไปเก็บไว้ก่อนหมดนี่ นี่สิผัดปลาค้าวใส่หน่อไม้นี่แหละ เฮ็ดไปเรื่อยนะ ว่าได้คิดออก ปรุงด้วยผงปรุงรสนี่ ง่ายๆ ก็ใส่พวกซอสพวกหยังเข้าไป จั่งผัดกะเพราทั่วไปนี่แหละ มันมันเติบอยู่เด้ปลาหมู่นี้ น้ำมันใต้ท้องมันหลายพอสมควร ปลาเริ่มสุกก็จั่งใส่หน่อไม้ สโลว์เฮ็ดหยังติ จะสโลว์ทำไมวะเฮ้ย สุกแล้วก็ใส่กะเพรา หอมกะเพราห่วยๆ เป็นว่าเสร็จเรียบร้อย มื้อนี้กินกับข้าวสวยข้าวเจ้าก็แล้วกัน สิเข้ากับผัดกะเพราแหน่ จานเดียวง่ายๆ อันนี้ก็น้ำซุป ก็แซ่บพอได้อยู่เด้ สำหรับเมนูแปลกๆ นิดนึง